นำทุนไปซื้อห่านทองคำว่าไปผ่าท้องห่าน
เจอไหมฮะ
ตายครับ
อ๋อ
และ3.7 ล้าน
ครับ
เฉพาะส้มตำนะคะ
ยาว2 เมตร
2 เมตร
แท่งละ1 ล้าน
โอ้
รายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
หลากหลายสาระน่ารู้
ดูดวงฟรีโหราศาสตร์โลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติ
ธุรกิจการค้าถ่ายทอดจากประสบการณ์ 20 ปี
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรื่องราวฮอตฮิตในกระแส
รู้ลึกรู้จริงครบเรื่องครบรสทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ที่นี่ที่เดียว
ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ที่นี่ที่เดียว สวัสดี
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 ครับ
ครับพบกับเราเช่นเคยนะครับกับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะในช่วงสาระน่ารู้ครับ
ค่ะ รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ คลิปนี้นะครับเรียกว่าเป็นคลิปที่ผมอยากจะถ่ายทอด
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์ของผมเลย 20 ปีเลย
อืม
ครับ
ในเชิงธุรกิจนะเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาพบหลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยผมมีประสบการณ์ในเรื่องของ
อืม
เป็นที่ปรึกษาธุรกิจนะครับ 20 ปี
ค่ะ
รวมไปถึงสร้างและบริหารแฟรนไชส์ของตัวเองแล้วก็มีแพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์แพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเองนะครับวันนี้มันมีคำถามมากมาย
ค่ะ
นะเพราะอายุเราก็มากขึ้นเรื่อยๆทำอย่างไรที่เราจะหยุดทำงานแล้วได้เงิน
อืม
อืม
เนี่ยน่าสนใจไหม
น่าสนใจ
อันนี้น่าสนใจ
ทุกคนต้องอยากได้
อย่างนี้ก็สบายสิครับ
ทุกคนอยากได้แน่นอน
อยากนอนกินเฉยๆได้ไหม
เพราะเมื่อก่อนนี้เนี่ยผมก็จะสอนบรรยายเรื่องธุรกิจที่เรียกว่า
ค่ะ
passive income
ครับ
นะคำว่า
อืม
passive income เคยได้ยินไหม
เคยครับแน่นอนเลย
มันเป็นยังไง
เป็นรายได้ที่เข้ามาเรื่อยๆแม้เราจะออกแรงน้อยลง
อืม
ค่อยๆออกแรงน้อยลงจนแม้กระทั่งหยุดได้เลยแต่ก็ยังมีรายได้เข้ามาน่าสนใจไหมพี่
ครับ
น่าสนใจ
หน่อย อยากได้อย่างนี้ไหมเพราะอาจารย์เองตอนนี้ก็วางแผน
อืม
นะครับในเรื่องของ passive income
ค่ะ
สำหรับตัวเองเพราะว่าทุกวันนี้ก็พาคนทำบุญ
อืม
พาคนสวดมนต์นะฮะก็ การทำธุรกิจจากเดิมเนี่ยลดไปถึงน่าจะ 98% เหลือตอนนี้สัก 2%
แสดงว่าอาจารย์ก็คือเขาเรียกว่ากินกำไรอย่างนี้ได้ไหม
นะ จะเปลี่ยนตัวเองไปทำ passive income
อ๋อ
อืม
ก็คือมันก็จะมี passive เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
คราวนี้พอเราพูดถึง passive ก็ต้องมีคำว่า active
และ Active นี่มันคืออะไรครับอาจารย์
active เนี่ยมันก็ตรงข้ามกับ passive
ครับ
ค่ะ
passive เนี่ยนะ หยุดทำแต่เงินเข้า
อ่า
แต่ active มันตรงข้ามคือหยุดทำคือไม่ได้ตังค์
หยุดทำก็ไม่มีรายได้
เช่นถ้าแบงค์
งานประจำ
หยุดทำงาน
อาจารย์ก็ไม่จ่ายเงิน
ลางานอยู่บ้านเราก็จะหักเงินเป็นรายวันอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่มีรายได้นะฮะ
ประมาณอย่างเงี้ย
เพราะคนส่วนมากตอนนี้ active หมดเลยนะคะ
นะฉะนั้นคราวนี้
ครับ
หัวใจสำคัญก่อนที่เราจะทำ
ค่ะ
passive ได้ เราต้องมีทุนก่อน นะนี่คือสำคัญเลยนะเพราะว่า
ค่ะ แน่นอนเลย
ทุนเพื่ออะไรนำทุนไปซื้อห่านทองคำนี่
โอ้นึกถึงเรื่องหนังเรื่องหนึ่ง
แล้วห่าน
ภาษาการลงทุนเลย
หรือว่าเรื่องเล่า
แล้วห่านทองคำนี่จะไปหาซื้อที่ไหนฮะ
คืองี้เคยได้ยินไหมห่านทองคำ
เคยได้ยิน
ครับ
มันมีชาวบ้านเขาเลี้ยงห่านอยู่นะมันอาจจะเป็นนิทานหรือเป็นเรื่องเล่าอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เอออยากรู้มันเป็นเรื่องเล่าหรือนิทานอาจารย์
เขาก็อาจจะเป็นนิทานไง
เป็นทั้งคู่ครับ
เรื่องจริง
<laughs> เป็นทั้งคู่
ครับ
ถ้ามันมีอย่างนั้นได้นะโอ้โห
มันมีจริงไหมอ่ะ เคยเห็นแต่อาหารไข่ออกมาแล้วกิน
นะ คือมันเป็นการเปรียบเปยไงคำว่าห่านทองคำก็เปรียบเสมือนธุรกิจที่มันเป็น
อ๋อ ค่ะ
passive แล้ว
ค่ะ
นะแต่ห่านทองคำมันเป็นยังไงก็คือมีชาวบ้านเขาเลี้ยงห่านอยู่
ค่ะ
แล้วอยู่ดีมันก็ออกไข่อะ ออกไข่เป็นทอง
ครับ
อืม
แล้วเขาก็เอาทองไปขายได้ตังค์ก็ใช้เงินอะไรเงี้ยนะแล้วมันก็ออกไข่ทุกวันทุกวันทุกวัน
ค่ะ
วันละฟองเป็นไข่ทองคำ
ครับ
นะ เสร็จปุ๊บความโลภ เข้าครอบงำกะว่าเอ๊ะทำไมต้องรอไข่มันออกมาทีละวัน
ทำยังไงฮะ
ค่ะ
นะ เขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะงั้นถ้าเราไปผ่าท้องห่านซะเลย
อ๋อ
จะได้มากกว่าฟอง
เพื่อที่จะเอามันทุกอย่างออกมา
ครับ
ปรากฏว่าไปผ่าท้องห่าน
เจอไหมฮะ
ตายครับ
ห่าน
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีทองคำ
ตายไม่ได้ทองเลย
ครับ
สรุปสุดท้ายก็เจ๊งอะไรกันนะฉะนั้นคนเราก็อย่าโลภ
ค่ะ
แต่คราวนี้คำว่า active
ค่ะ
นะก็เหมือนที่พวกเราทุกคนทำงานเนี่ย ทำงานเพื่อหาเงิน แล้วก็เก็บเงินไว้รักษาตัวตอนแก่
ครับ
<laughs> ใช่ไหมแบงค์
หยุดหยุดงานก็ไม่มีรายได้
ตอนนี้ทุกคนเป็นอย่างนี้
ครับ
ค่ะ
ทำงานเพื่อหาเงินเก็บเงินไว้รักษาตัว
ครับ
เพราะบางคนบอกเอ้ยทำงานเพื่อเก็บเงินแล้วเก็บเงินไปเที่ยวไปซื้อกินซื้อใช้ซื้อกินซื้อใช้สุดท้ายมันต้อง
บางคนไม่มีเงินเก็บนะอาจารย์
รักษาตัวโอ้โหเหรอ
ค่ะ
จัดเกลี้ยงเลยใช่ไหมพี่หน่อยนี่จัดเกลี้ยงเลยใช่ไหม
ใช่ ได้หมื่นหมดหมื่นอะไรอย่างนี้นะบาง
อ๋อ
อ่า
คนติดลบด้วยเออ
โอ้ติดลบเลยนะรูดบัตรเครดิตใช่ไหมแบงค์
นะ หลุดปืดหลุดปืด
เป็นการยืมเงินในอนาคต
ช่วงนี้ต้องเลี้ยงสาวเยอะใช่ไหม
อืม
เดินตามรอยอาจารย์
อืมไม่ใช่แล้ว
ใช่ไหม แต่อาจารย์วางมือไปนานแล้วนะ
ครับ
นะก็คืออย่างนี้คำว่า active เนี่ยพวกเราก็คือทำงาน
ค่ะ
แล้วก็ได้ผลตอบแทนเป็นเงินมานะครับฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะดีไซน์ชีวิตเรา
ครับ
อืม
นะเราก็ต้องอย่าเพิ่งทิ้ง active นะจำให้ดีนะ เพราะถ้าเราไปทิ้ง active เลยเราจะไม่มีเม็ดเงินเพื่อไปสร้าง passive
อืมเหมือนกับการตัดท่อน้ำ
เห็นไหม มันไปตัดท่อน้ำซะก่อน
ครับ
มันต้องคนที่เขามีทุนแล้วเขาไปสร้างธุรกิจ passive ทันทีหรือบางคนบอกว่าโอ้ไปทำบริษัทขายตรงให้เป็น
ค่ะ
passive อันนั้นก็คือต้องลงแรงลงเวลาทั้งหมด
อย่างมากครับ
อืม
อย่างเงี้ยถ้าแบงก์กล้าไหมล่ะ ลาออกปุ๊บไปทำธุรกิจขายตรงอย่างเดียว
ไปทำเลย มันก็ไม่ได้ต่อตอนแรก
มันต้องมีช่วงเวลาฉะนั้นผมถึงบอกว่าทิ้ง
ๆครับ
Active ไม่ได้ ต้องมี Active เพื่อเติมเม็ดเงินเข้ามาด้วย
ค่ะ
นะ คราวนี้ลองคิดดูว่า ถ้าเรามีเงินสักก้อนหนึ่ง
ประมาณเท่าไหร่อาจารย์
เอาเท่าไหร่ดีเนาะ
เริ่มทุน เอาเริ่มทุนสมมติ
สักก้อนเอาสักก้อนหนึ่ง
สักก้อนหนึ่งก่อนเดี๋ยวดูว่าถ้าไม่มีต้องทำยังไงเพื่อให้ได้
ว่าเอาเป็นมนุษย์เงินเดือนดีกว่าเนาะ นะคะ
Passive นะ
ค่ะ
คือวันนี้ผมจะพูดถึง Passive ที่น่าทำ และเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยทำ
อืม
อืม
แล้วก็ได้ผลจริงๆค่ะ
ผมจะทำแค่5อย่างนี้เท่านั้น นะทำแค่5เรื่องนี้เท่านั้นนะ
จริงๆมันมีมากกว่านี้
มันมีมากกว่านี้แต่อันนี้ถ่ายทอดประสบการณ์ไงต้นเทปบอกแล้วว่าผมจะถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
มาเล่าสู่กันฟังว่าผมเลือกมาแล้วจะทำแค่นี้5อย่าง
ในชีวิตนี้แหละ ครับ
5อย่าง หนึ่งเลยนะหนึ่ง ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อืมทำไมต้องเป็นอสังหาครับอาจารย์
อสังหาริมทรัพย์
เช่นอาจารย์มีประสบการณ์โดยตรงเลยคือเคยสัมภาษณ์พนักงานคนหนึ่ง
ค่ะ
สัมภาษณ์เข้าทำงานเนี่ยนะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาทำอะไรน้องเขาบอกว่า หนูมีหน้าที่เก็บค่าเช่า
อืม
ให้เจ้านาย
ครับ
ก็เลยถามเขาต่อว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าเจ้านายหนูเนี่ยมีอาคารพาณิชย์ปล่อยเช่าอยู่10ตึก
อืม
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 10 ตึกเลยนะ
ครับ
เยอะนะคะ
ฟังแล้วก็โอ้โหเฮ้ยหูผึ่งเลย
เสือนอนกินชัด
แล้วถามว่าเช่าตึกเท่าไหร่เขาบอกว่าประมาณ
ๆอืม
25,000 ถึง 30,000 10 ตึก
อืม
เก็บค่าเช่าเปล่าๆเดือนละ 300,000
อืม
เก็บไปตลอดชีวิต
โอ้โห
ดีไหม
เหมือนเสือนอนกินเลย
เสือนอนกินนี่แหละ
ไม่ต้องทำงานแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเก็บค่าเช่าถึงขนาดต้องจ้างพนักงานมาเก็บค่าเช่า
โอ้โหเก็บเองไม่ไหว
แต่นะ
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะมี10ตึกเห็นไหมเขาก็ต้องทำ Active เพื่อมีเงินสักก้อนหนึ่งอย่างนี้สมมติว่าตึกแท่งละ2
ค่ะ
ล้าน10 ตึกก็
ครับ
เท่าไหร่คิดเอา
4 ล้าน
แท่งละ2 ล้าน10 ตึก
อ๋อ
20 ล้าน
20 ล้าน
มีเงิน 20 ล้าน
ต้องมี ทุน20 ล้าน
20 ล้านแต่เขาอาจจะ กู้แล้วผ่อนเอาไง
อืมต้องมีเครดิตอีกนะอาจารย์
มีเครดิตก็นี่ไงทำ Active ให้มันมีฐานเงินเดือนมีตัวเลขยื่นกู้ได้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่อยๆซื้อเก็บทีละตึกเก็บทีละตึกอย่างเงี้ยนะถูกไหม
ค่ะ บางทีอาจจะไม่ทีเดียว20ตึกอาจจะไปทีละสองตึกทีละตึกตรงนี้ซื้อสะสม
ใช่ สมมุตินะ ดาว 300,000
ครับ
ผ่อน30 ปี ผ่อนเดือนละ 10,000 อะไรอย่างเงี้ยแต่ไปเก็บเดือนละ
อืม
25,000 มันก็ใช้ไปได้โดยที่เขาได้ตึกฟรีๆ
ครับ
แต่นั่นแปลว่าเราต้องมีเงินดาวเห็นไหมก็คือ Active เพื่อให้ได้เงินสักก้อนหนึ่ง
โอ้แล้วอย่างนี้คนทำงานประจำก็ต้อง active ก่อน
ต้อง Active ก่อนสิตอนนี้มีเงินเก็บเท่าไหร่ครับแบงค์
อืม แสนต้น
โอ้โหไม่ธรรมดา
โอ้อย่างนี้ลงทุนได้แล้วนะ
ๆยังไม่ถึง
เออ
เห็นไหม
ครับ
เพราะว่าเขาทั้งขายหุ้นเนี่ยเขาทำ passive ไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำนะ ผมก็จะซื้อตึก ปล่อยเช่า
ครับ
จากการที่ได้สัมภาษณ์น้องคนนี้แหละนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่น่าทำ
ค่ะ
สมมุติถ้าเรามีเงินนะ30 ล้านบาท
อือฮึ
สมมุติก่อนนะดอกเบี้ยเงินฝากเท่าไหร่ครับตอนนี้
เงินฝากโอ้
เดี๋ยวกดให้ดูเลย
ไม่ถึง1 บาท
50 ตังค์ฝากประจำเลยเอางี้นะ
ครับ
ค่ะ
30 ล้าน
กดกันสดๆแล้วนะอาจารย์
กดกระสดๆเลยคูณ 0.5 หารด้วย100รอ1
ค่ะ
ปีเงินงอก150,000
โอ
อืม้
ยตายละ150,000ใช้จริงๆเดือนเดียวก็หมด
หาร 12เหลือ 12,000
มีรายได้เดือนละ12,000
เสียภาษีอีก เหลือเดือนละหมื่นนี่30 ล้านนะ
เดือนละหมื่น
ครับ
แต่นี่คือฝากธนาคารนะแต่ถ้าเราไปเลือกวิธีการสร้างเครื่องผลิตเงินนี่ไง
ค่ะ ค่ะ
เราเอาเงินเท่ากัน30 ล้าน ไปซื้อตึก10 แท่ง
อือฮึ
10 แท่งเลยนะแท่งละ3 ล้านเลย
ครับ
สมมุตินะคะสมมุติ
10 แท่ง เก็บค่าเช่าแท่งละ 30,000 ก็ได้เดือนละ 300,000 นะ
300,000
แต่เมื่อกี้ได้เดือนละหมื่น
อยู่ที่ว่าเงินต้นใช้อะไรคุ้มค่ากว่า
อันนี้ไงอันนี้เดือนละหมื่นกับอันนี้เดือนละ 300,000 นะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยฉะนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งที่น่าทำรายการโชคลาภสำหรับคนชอบเสี่ยงโชค
วิเคราะห์ดวงดาว
วงล้อเสี่ยงทาย
โชคใหญ่เงินทับตัว
เปิดเลขฝันให้โชค
ดูให้ครบดูให้ดี
ดู
ดู
ดูดีๆ
ดีๆแล้ว
ดีๆแล้วคุณจะมีโชค
แล้วคุณจะมีโชค
แล้วก็บางคนมีมรดกอยู่แล้วนะอาจารย์ไม่ต้องลงทุนเยอะ กินกันแบบเห็นๆกินเปล่าๆเลย
บางคนมีพ่อแม่มี
หรือ
ใช
ที่ดินอื่ม
อย่างนี้อีกคอนโดตอนนี้เขาชอบมากเลยฮิต
คอนโดสวยอยู่สบาย
คอนโดโครงการคอนโดนี่ตามแนวรถไฟฟ้านี่เยอะมากเลยนะ
ครับ
เขาซื้อเก็งกำไร
ค่ะ
แล้วซื้อเพื่อปล่อยเช่าสมมติคอนโดตอนนี้ก็ 1.5 ล้าน
1.5 ล้าน
มีเงิน3 ล้าน นะ3 ล้านนะ
ค่ะ
ซื้อสองห้องปล่อยเช่าห้อง 7,000 ได้แล้วเดือนละ 14,000
เป็นค่าเช่าแล้วนะอาจารย์
ครับ
แต่ถ้าเอาเงิน3 ล้าน นี่ไงลบศูนย์ไปตัวเหลือเดือนละ 1,000 ถ้าเอาเงิน3
อือฮึ
ล้านฝากธนาคารนะ
ครับ
ได้เงินงอกเดือนละ 1,000
ค่ะ
แต่ถ้าเอาไปซื้อคอนโด2 ห้องปล่อยเช่า ก็ได้ 14,000 อะไรอย่างนี้
อ่าได้มากกว่า
ค่ะ
เก็บไปเรื่อยๆบางคนฟังบอกโอ้โหแล้ว3 ล้านได้ไงอะ
เอามาจากไหน
เออเอามาจากไหน
Active ขายอะไรอาจารย์แนะนำนะอาจารย์มีประสบการณ์เยอะเรื่องธุรกิจแฟรนไชส์นี่โอ้โหอยู่มา20 ปี เอาเงินสดรายวัน ขายก๋วยเตี๋ยวก่อนเลย
อืม
อันนี้สำหรับคนทุนน้อยใช่ไหมอาจารย์
เคยเห็นไหมก๋วยเตี๋ยว เอาเริ่มต้นง่ายๆ
ค่ะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวนี่โอ้โห
รวย
เงินสดรายวันนะ
เก็บเงินสดนะ
ก๋วยเตี๋ยวนั้นมีรวยยังไงครับอาจารย์
เงินสดรายวันอ้าวโอ้โหอาจารย์เคยเห็นนะ ร้านส้มตำ
เอออันนี้ขายดี
โอ้โห
ครกละ 50 อ่ะ
คนแน่น นั่งคำนวณเขานี่นะครับคือสมมุตินะเขามี50โต๊ะ
ค่ะ
ครับ
เต็มทุกโต๊ะ
ว่า50โต๊ะ
อย่างน้อยต้องมี500
อ่ะลุกขึ้นนี่ต้องคิดว่าโต๊ะละ 500
500นะ รอบละ 25,000 คืนหนึ่งวันหนึ่งขาย5
รอบละสอง
ชั่วโมง วันละ 120,000
คนเราคนเรานั่งประมาณ1 ชั่วโมงแบงค์กินข้าวกี่ชั่วโมง
นี่วันละ 120,000 แล้วนะ
อืม
อืม
คูณ30 วัน 3 ล้าน
ครับ
เฉพาะส้มตำนะคะ
7หักทุน
อันนี้คือคำนวณจากคนนั่งวันละชั่วโมงนะ
หักทุนครึ่งๆเลย
ค่ะ
ครับ
นะ
เฉลี่ยเฉลี่ย
เหลือ 1.8 ล้าน
อืม
จ่ายค่าพนักงานอีกสัก 30% เหลือ 0.7 เหลือเดือน1.3 ล้าน
ล้านสามรุ่นหนอๆ
อืม
นี่ร้านส้มตำนะเนี่ย
เลย
ครับ
ร้านส้มตำรับเงินสดไม่มีรูดบัตรเครดิต
แต่นี้ Active นะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
Active ก็คือถ้าปิดร้านไม่ได้ตังค์ แต่คนที่ทำ Active อย่างนี้นะพอได้ตังค์อย่างนี้
อืม
ก็ต้องผันไปซื้อเครื่องผลิตเงินอย่างที่บอกยิ่งถ้าร้านอาหารนะอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ร้านส้มตำนะก๋วยเตี๋ยวสมมุตินะ
ค่ะ
วันละ50ชามก็พอ
50ชาม
ชามละ 50
ชามละ30 บาท
30 บาท
30มีเหรอคะตอนนี้
มี
เป็น
วันสมมตินะวันละ
เอาอย่างต่ำๆเลย
ก๋วยเตี๋ยว
1,500สมมติวันละ 1,500คูณ30วันได้
1,500
45,000 ต่อเดือนนะ 45,000หารครึ่งเลยหักครึ่งครึ่ง
45,000 ครับ
ต้นทุนเหลือเดือน 25,000
พอไหมอาจารย์ตอนนี้
ก็ถือว่าเยอะนะฮะ
เอ้า
20,000
พอดิ
กินก๋วยเตี๋ยวทุกวันหมด
สมมติ3 ล้านนะ3 ล้าน3ล้านหารด้วย 25,000ถ้าเก็บอย่างนี้นะ
10 ปี
10 ปี นะ10 ปีแบงค์สมมตินะอายุ36แบงค์มีเงินแล้ว3ล้าน
3 ล้านสบายแล้ว
แล้วถ้าขายได้มากกว่านั้นล่ะ Delivery อีกล่ะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากให้ทิ้ง Active
ค่ะ
ทำ Active เพื่อไปสร้าง Passive อันนี้อันที่หนึ่งอย่างธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ค่ะ
นะแล้วมันก็เก็บยาวกินตลอดชีพเลย
แต่ผมมีวิธีที่ดีกว่า
ทำยังไง
จีบแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
เอางั้นเลยเหรออืมรวยทางลัด
อ๋อ นี่
เราเล่นเราเล่น
สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ครับ
เราก็เนี่ยไอ้ร้านส้มตำที่บอกขายดีๆ
รวยทางลัดนะไม่ต้องลงทุนเยอะ
ครับ
แบงค์ไปจีบเลย
ลงแรงอย่างเดียวเลย
ใช้ได้ใช้ได้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
บริหารเสน่ห์ให้ถูกต้อง
อันนี้เป็นนโยบายของเปรี้ยว
ค่ะ
เขาบอกเขาอยากสร้าง passive
ครับ
หาแฟนรวย
แต่นี่คนเราคือผู้หญิงซื้อ
อันนี้ได้ไอเดียจากน้องที่ทำงานนะฮะ
แล้วก็ได้
อ๋อ
passive ตลอดทุกเดือนพอเธอขอตังค์เธอขอตังค์เดี๋ยวนี้ขอตังค์เข้าท่านะ
ครับ
อ้าวธุรกิจที่สอง ทำอะไรดีแบงค์
ตลาดนัด
ที่เราวิเคราะห์กันไว้คืออย่างนี้ตลาดนัดท่านเคยเห็นไหม
อ่า
นึกเลยแบบว่าคนเยอะ
สมมุตินะถ้าเราทำ active แล้วมีเงินก้อนแล้วนะ ซื้อที่สักอันหนึ่ง
ๆเป็นที่ดิน
นะ
สักแปลงหนึ่ง
เปล่าๆแล้ว
อย่างมาเก็ตสมมติเรามีเงิน30ล้าน
ค่ะ
ท่านก็ไป weight เอาว่าถ้าเราซื้อตึก10แท่ง แล้วเก็บค่าเช่าได้เดือนละ 300,000กับถ้าเอาใหม่ถ้าเราไปซื้อที่ดิน
อืม เป็นที่ดินว่างเปล่า
ทำตลาดนัด
อ๋อ
แล้วเก็บค่าเช่าเหมือนเดิม กินยาวตลอดชีพเหมือนกันนะ
แต่เปลี่ยนจากตึกเป็นที่ดิน
อืม
ก็แล้วแต่ว่าคืออันนี้บอกเลยว่าเลือกในสิ่งที่อาจารย์ทำเท่านั้น
อืมค่ะ
นะทำและจะทำคือบางคนบอกโอ้โหอาจารย์โอ้โหรวยขนาดนี้เลยเหรอมีธุรกิจเยอะแยะคือบางอย่างก็ยังไม่มี
จะทำ
อืม
ทำและจะทำโอเคไหมตลาดนัดเนี่ยมันก็สามารถที่จะปล่อยค่าเช่าปล่อยให้เขาเช่า
จะทำ
ค่ะ
นะท่านเห็นไหมตลาดนัดอ่ะโอ้โห
คนจอง
คนเพียบ
นี่เคยไปเดินนะ
ทุกพื้นที่เป็นเงินเมตรคูณ2 เมตรนี่เก็บ 200บาท
ชอบไปถามเขา
ครับ
ต่อหัวนะ
เขาบอกว่าที่ตรงแค่แมวดิ้นตายเนี่ยเป็นเดือนละหมื่นก็มี
สมมุตินะเดี๋ยวคำนวณให้ดูนะ
ค่ะ
ถ้าเรามีพื้นที่ เรามีแผงค้าเนี่ยนะ เข้ามาสัก ตืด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 400แผง
ครับ
400อ่ะเอาเนี่ยไปตั้งไว้ที่400 นะคะ
อ่ะ 400 แผง แผงละ200
แผงละ200
ได้วันละ 80,000 นะ
อืม
200 บาทใช่ไหมอาจารย์
200 บาทแค่200 บาทเราเจาะ
เอาแค่แบบ สุ่มๆเอาเฉยๆนะจริงๆมันแพงกว่านั้น
เราขีดเส้นเมตรคูณ 2 เมตร วันละ 80,000 นะ
80,000
30 วันได้2 ล้านนะ คืนทุนเร็วนะ
โอ้พูดซะอยากจะกลับไปทำที่บ้านเลย
อันนี้คือกรณีเปิด 30วัน
กรณีเปิด30 วัน
แต่จริงๆเราขายดีจริงๆอ่ะ
แต่คืองี้เจ้าของตลาดเขาได้ทุกวันอยู่แล้วแต่ไอ้คนเช่าอ่ะมันขายอาจจะขายศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม ใช่
แต่มันก็เวียนไปเวียนมา
ขายดี ค่ะ
อย่างนี้ไงนี่มันน่าทำไหมแบงค์
น่าสิครับ
ปีหนึ่งคูณ12นะปีหนึ่งได้28 ล้านคืนทุนแล้ว
โอ้โหแค่เห็นตัวเลขมานี่ก็รวยแล้วนะ
ลงทุน30 ล้าน ลงสมมติเราลงทุน30 ล้านปีเดียวคืนทุนแล้วหลังจากนั้นก็เก็บ
อืม
ตลอดชีพ
ต้องเป็นทำเลที่ดีๆด้วย
ก็ต้องหาทำเลแหมซื้อตั้ง30 ล้าน
เขาบอกว่าที่ดินเนี่ยมันขึ้นทุกปี
เออ
เออมีไม่มีลงนะคะที่ดิน
มันได้สินทรัพย์ด้วยไง
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะหรือสมมตินะถ้าเรามีเงินไม่ถึง เราก็ไปบริหารตลาด
อืม
เราไปเช่าที่เขานะเพื่อทำตลาดอีกทีไม่ต้องซื้อ
ยังไงอาจารย์
อ้าวก็ถ้าซื้อสมมติซื้อที่20 ล้านเราก็บอกยังไม่ที่เราขอเช่าระยะยาวเช่าเท่าไหร่ก็ว่าไปแล้วเรามาบริหารตลาด
10 ปี 20 ปีอะไรเงี้ยใช่ไหม
เขาทำกันอย่างนี้เยอะแยะบางคนืเขาไม่ได้ซื้อที่เพราะบางทีทำเลดีมากอย่างสมมติเลียบด่วน
อ ม เขาเรียกเซ้งใช่ไหมอาจารย์
สมมติเลียบด่วนอะไรเงี้ย
ครับ
โอ้จะขาย30 ล้านเหรอมันไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยนะ
อันนั้นเป็นคงเป็นร้อยนะค่ะ
มันต้องมีทำเลแต่มีอีกแบบหนึ่งที่อาจารย์กำลังทำอยู่
อะไรครับอาจารย์
เราเป็นเจ้าของตลาดนัดออนไลน์
โอ
นี่ระบบของเราไงแบงค์
้ อันเนี้ยจะมีเงินลงทุนเท่าไหร่ดีอาจารย์
ครับ
<laughs> คืออันนี้เรียกว่าเป็นวิสัยทัศน์ของอาจารย์แล้วกันอาจารย์อยากจะทำตลาดนัดแต่มันต้องใช้เงินเยอะเราก็เลยปรับเปลี่ยนเป็นระบบออนไลน์เลย
เริ่ม ค่ะ ซึ่งตอนเนี้ยยอดฮิตมาก
คือ ยอดฮิตเลยตอนนี้เราสามารถที่จะเปิดให้คนเช่าพื้นที่บนโลกออนไลน์ได้แล้ว
เหมาะกับสถานการณ์เลย อืม ค่ะ
เรามีพื้นที่ของเรา
อันนี้เป็นแพลตฟอร์มของผมเป็นธุรกิจเดิมนะ
มีคนมาขาย
ค่ะ
เป็นธุรกิจเดิมสำหรับเรียกว่าให้คนที่เขาทำออนไลน์ก็คือเรื่องตรงนี้นะผมอยากจะพูดว่ามันคือธุรกิจแพลตฟอร์มฉะนั้นใครที่ อยากทำ passive income
ค่ะ
นะแบบที่3นี่แหละเรียกว่าแพลตฟอร์ม
อืม
อืม
ท่านใช้ไอเดียหน่อยใช้วิธีการคิดไปจ้างโปรแกรมเมอร์มาทำสร้างธุรกิจแพลตฟอร์มเช่นนะ YouTube
ครับ
Facebook Line IG เห็นไหมทุกคนขาดไม่ได้เลย
อันนี้คือสร้างแพลตฟอร์ม
ทุกคนใช้หมดเลยเห็นไหม
เพราะทุกคนตอนนี้โทรศัพท์นะหายนี่โอ้โหเหมือนยิ่งกว่าอะไรหายอีก
แล้วพอเก็บค่าโฆษณาเป็นไงโอ้โหรวยเละ นั่นคือ แบบที่3นะแบบที่1เมื่อกี้อสังหาไปแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
แบบที่2นี้ตลาดนัดจริงๆนะ
อืม
แบบที่3คือธุรกิจแพลตฟอร์มโอเคไหมคำว่าแพลตฟอร์มเนี่ยเราสร้างครั้งเดียว แล้วปล่อยให้เขาใช้ เช่าใช้ลิงก์เรา ตลอดชีพนะ
อืม ค่ะ
เนี่ยแพลตฟอร์มของพวกเราเนี่ยที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย
ก็ดี
เห็นไหมนี่คือตอนนี้มีพ่อค้าแม่ค้ามีเซลล์มีไฟใครเป็นโอ้
อ่ะสมมุติ
ย เช่าใช้หมด
ถ้าหน่อยเป็นอยากจะมีร้านกาแฟ
นี่ไงก็เปิดลิงก์เลยครับ
กาแฟ
5,000 บาทจ่ายมาปุ๊บเอาไปเลยได้ร้านได้ลิงก์ได้ระบบแจกลิงก์ได้ระบบติดลิงก์ระบบคำนวณคอมมิชชั่นครบทุกอย่าง
5,000 บาท ได้หนึ่งลิงก์ อืม ร้านกาแฟหน่อยมีร้าน
แล้วก็ลุยเลย
สมมุติว่าร้านหน่อยอยู่ที่บ้านอะสมมติว่าเป็นตึกแถว
ครับ
แล้วก็ทำกาแฟอยู่ที่บ้านมีกาแฟดำกาแฟโบราณ
นั่นแหละมาเปิดตลาดบนแพลตฟอร์มของอาจารย์
อะไรเงี้ยสี่ห้าอย่าง
อืม
นะแล้วพี่หน่อยก็ใส่ภาพใส่เสียงใส่วิดีโอแล้วมีระบบการตลาดออนไลน์ให้ด้วย
ใส่รูปภาพใช่ไหมอาจารย์ ใส่ราคา อืม
พร้อมกับมีเจ้าอื่นอย่างเงี้ยเขาเข้ามาดูเขาอาจจะซื้อแฟรนไชส์พี่หน่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อยากทำบ้าง
อันเนี้ยเราไม่ต้องเสียค่าเช่า
อันนี้คือคำว่าแพลตฟอร์มนะฉะนั้นใครที่เก่งด้านเทคโนโลยีพัฒนาซอฟต์แวร์ได้ลองพิจารณาเนี่ยทำแพลตฟอร์มและขายตลอดชีพให้เช่าใช้ตลอดชีพเหมือนที่พวกเราเนี่ยใช้เครือข่ายมือถือใช้ตลอดชีพ
เหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ย Facebook
รวยเลยเห็นไหม
ถ้าวันดีคืนดีเขาขอเก็บเราเดือนละบาทเรายอมจ่ายไหม
นั่นแหละ ก็ต้องยอมดิไม่งั้นจะดิ้นตายเลยนะ
โอ้โหนี่
อืม
เป็นร้อยร้อยล้าน
Facebook ข้อมูลอะไรเงี้ย
ถ้าเก็บเราเดือนละบาทนี่เขาก็รวยแล้วนะ
คนรวยเลยนะ
แน่นอน
ค่ะ
อืม
เพราะตอนนี้สมมุติอย่างไลน์เนี่ยนะในประเทศไทยก็ใช้กันสมมติ50ล้าน account
ครับ
คนละบาทพอ
รวย
จ่ายทุกเดือนคนละบาทเดือนละบาท
ค่ะ
เก็บแล้วเดือนละ50ล้านเก็บตลอดชีพนะธุรกิจแพลตฟอร์ม
ค่ะ
นะครับ รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net อ้าวธุรกิจที่4นะ ปลูกพืชเศรษฐกิจ
อ๋ออันนี้เหมาะมาก
อืม พืชเศรษฐกิจ
บางคน บางคนหันไปทำอาชีพนี้แล้วนะอาจารย์
เนี่ยอาจารย์เตรียมเลยอันนี้เตรียมจริงจังเลยเพราะอะไรปลูกต้นไม้10
ค่ะ
ปีได้เงิน200 ล้านเอาไหม
เอาสิครับ
10 ปีดูบางคนคิดว่านานนะ
บางคนบอกจะเป็นไปได้เหรออืม
เอาเป็นแน่นอนสมมติแบงค์26นะ
ครับ
แล้วอายุ36แบงค์มีเงิน200 ล้านโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเลยรวยเลย
คืออย่างนี้มันมีไม้เรียกว่าเป็นไม้เศรษฐกิจ
ไม้มีค่า
ค่ะ
ไม้มีค่าที่สามารถค้ำประกันเงินกู้ได้ด้วย
อืม
อย่างนี้เลยนะ
ครับ
งั้นเลยนะอาจารย์
ไม้พยุง เนี่ยนะ เดี๋ยวนี้กฎหมายเขาอนุญาตนะให้ตัดไม้ในพื้นที่ของตนเองได้ฉะนั้นท่านไม่ต้องตกใจพอได้ยินคำไม้พยุงเฮ้ยอะไร
อืม คิดว่าเอ้ามีข่าวว่าตำรวจจับ
ปลูกแล้วจะตัดยังไง
อะไรอย่างเงี้ยนะก็คืออย่างนี้ไม้ที่มันทำเงินเยอะๆมีอะไรบ้างแบงค์
ค่ะ ค่ะ
ครับอันแรกเลยครับไม้พยุงครับ
พยุงเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ราคาในตลาดเลยนะถ้าคนโอบอย่างนี้ประมาณ50 เซนนะ diameter 50 เซน
หนึ่งคนโอบ
หนึ่งคนโอบใช่ไหมอาจารย์
50 เซนนะ
ค่ะ
ยาว2 เมตร
2 เมตร
แท่งละ1 ล้าน
โอ้โห
อื ม
เป็นไงล่ะ
หนึ่งล้านนี่นะเหลือนะ
แท่งละ1 ล้านนะ แล้วถ้าอันดับ 2นะถ้าเท่ากันอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
ชิงชัน 50 เซน2 เมตร 800,000
ครับ
อันดับ 3นะสักทอง
ลดลงมาหน่อย ไม้สักทอง
50 เซน2 เมตรประมาณ
ครับ
500,000 แค่ท่อนแค่นี้แล้วปลูกไปสมมตินะแบงค์เริ่มปลูกตั้งแต่ตอนนี้นะ
ค่ะ
ปลูกไป10 ปีแล้วมันอ้วนขนาดนี้
แล้วอาจารย์ต้องใช้เวลาปลูกเท่าไหร่ถึงจะได้ประมาณหนึ่งคนโอบ
ครับ
10 ปี
10 ปีตอนนี้พี่หน่อย 40
10 ปี
คือบางคนเขา
50 จะทันไหม
10 ถึง 15 ปีก็ได้แล้วแต่โดบ
อ๋อแล้วแต่พื้นที่
อย่างเงี้ย
อ๋อ
สมมุติอ่ะ15 ปีแล้วได้แท่งละ2 ล้าน
เอาสิคะแล้วคิดดูเราไม่ได้เลี้ยงแค่ต้นเดียวไม่ได้ปลูกต้นเดียว
ไร่หนึ่งนะ สมมุติไร่เดียว
หนึ่งไร่ไม่ได้ปลูกต้นเดียวแน่นอน
เราไร่เดียวนะเรา
ค่ะ
ครับ
ปลูกแบบกรมป่าไม้เขาบอก4 คูณ 2 4 คูณ
ค่ะ
2เอาไม้โตช้าปลูก4
อ๋อ
เมตร4 เมตร4 เมตรใช่ไหม1 ไร่มัน400 วาใช่ไหมก็ได้100 ต้นอ่ะ
ครับ
สมมติว่าตอนนี้พี่หน่อยมี
แค่ 100 ต้น
20ไร่ตอนนี้
โอ้โหเอาไร่เดียวกันนะ
ไร่เดียวก่อนนะ
ไร่เดียว100 ต้น
เดี๋ยวค่อยคูณครับ
100ต้นโอ้โหคูณไปเลยนะคะ
แล้วต้นอย่างนี้ใช่ไหม แท่งละล้าน 100 ต้น100 ล้าน
ครับ ร้อยล้าน
โอ้ยรวยแล้วนะ
เป็นไงแบงค์
สบายแล้วฮะ
น่าทำไหม
สบายแล้วตอนนี้เสือนอนกินเหมือนกัน
ครับ
เพียงแต่มันช้าหน่อย
ใช้เวลา
สมมติรอไป 15 ปีอ่ะตอนนี้เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
15 ปีค่ะ 40
40
ต้องเบาๆหน่อย
อืม
บวก15
ครับ
เป็น55มีเงิน100 ล้านโอเคไหม
โอ้โห
โอ้รวยแล้ว
ให้ลูกหลานใช้
อืมเก็บไว้เก็บไว้ตอน
เก็บไม่ให้เก็บ
อ๋อเก็บไว้ใช้
แก่
เงินไว้รักษาตัว
เอง ครับ
เก็บเงินไว้รักษาตัว
ร่างกายจะเริ่มสึกหรอแล้วนะ50นะ
ฉะนั้นแบงค์ ปลูกต้นไม้มีค่าด่วน
ผมยังทันผมแค่25 26
อาจารย์แล้วต้นกล้าตอนนี้เขาบอกว่ามีแจกทั่วประเทศ
แจกฟรีเลยเหรอ
ใช่
ลงทะเบียน
ต้นกล้าไม้หายากอย่างเงี้ยนะ
ใช่นะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ลงทะเบียนที่กรมป่าไม้ฟรีเลยครับ
ธุรกิจที่ 4ไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะ ธุรกิจ passive ที่5
อืม
ออมในหุ้น
อืมอันนี้คือการออมในหุ้น
อันนี้ ช่วงนี้กำลังดังไหม
ก็ได้อยู่นะเทรดกันเยอะ
จริงๆออมในหุ้นผมว่าเหมาะสำหรับพนักงาน
อืม
คืออยู่บ้านไม่มีอะไรทำ
ประจำ
บางคนชอบคิดตัวเลข
ออนไลน์ เปิด account หุ้น <laughs> นะคือมันเป็นอย่างนี้นะอันนี้ผม
ค่ะ
อือฮึ
อย่างที่บอกอันนี้คือประสบการณ์ของผม
ครับ
ผมจะเลือก5อย่างนี้ที่จะทำเท่านั้นในชีวิตนี้อย่างอื่นจะไม่ทำแล้วนะก็จะทำแค่นี้
อือฮึ
นะฉะนั้นคำว่าออมในหุ้นเนี่ยบางคนบอกโอ้โห มันต้องดูกราฟต้องนู่นต้องนี่มันยากเหลือเกิน
หน่อยคนนึงนะไม่ถนัดเรื่องหุ้นเลยบางคนบอกว่าเล่นหุ้นไหมโอ้โห
คือเอาง่ายๆเอาง่ายๆอย่างงี้เอาง่ายๆซื้อถูกขายแพง
ไม่ชอบตัวเลขนะ
ครับ
แค่นั้นแหละฉะนั้นคำว่าซื้อถูกขายแพงเนี่ย รอที่มันลงทั้งกระดาน
วิธีเล่นเนอะอาจารย์
มี อันนี้เอางี้เลยรอเหตุการณ์สำคัญซื้อปีละครั้งพอ
อืม
<laughs> เช่นอะไร
อย่างนี้เราต้องลงทุนเท่าไหร่
เอาแล้วแต่เลยมีเท่าไหร่จัดเต็ม
สมมติว่าหน่อยมี100,000อย่างนี้ได้ไหม
ได้คืออย่างนี้เวลาซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ
100,000 ก็ได้
ค่ะ
เขาก็จะต้องมีเทคนิคหลายอย่างซื้อแบบเฉลี่ยความเสี่ยงหุ้นตัวเดียวกันเนี่ยนะแต่ซื้อสัก5 ครั้ง แยกราคาอะไรเงี้ยซื้อขึ้นก็ไต่ขึ้น
อ่า
อะไรเงี้ยเฉลี่ย
ค่ะ
ก็จริงๆก็อาจจะเหมือนวิธีการ
อืม
DCA
อืม
Dollar Cost Average ก็คือซื้อด้วยเงินเท่า
โอ้โห
โอ้
กัน
โหอันนี้ผู้
แบงค์
อ่า
เชี่ยวชาญ
ไม่ธรรมดา
ครับ ซื้อด้วยเงินเท่ากันทุกๆเดือน
เออ เออ
เสียแบงค์ไหมอาจารย์
อันนั้นก็ได้
อันนี้พนักงานประจำเหมาะมาก
คือมันมีสองแบบไอ้ที่ผมพูดไปนั่นคือแบบเล่นระยะสั้น
อืม
ครับ
คือแบบเก็งกำไรเลยนะในวันหนึ่งเนี่ยเราจะซื้อตัวเดิมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
ค่ะ
คืออย่างเช่นนะ
ค่ะ
สมมติ อาจารย์เคยได้แบบเป็นล้านล้านเลยนะ
อืม
อาจารย์ลงมาเท่าไหร่ตอนนั้น
มัน ลงไปล้านหนึ่ง ได้มา4
อืม
ล้าน
ครับ
อืม
ก็คือมันอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ย
มันเป็นช่วงไหม
มันต้องเป็นอย่างนี้เราดูจังหวะอาจารย์จะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ออมซีซัวนะแต่เน้นเก็งกำไรไม่ได้รอปันผลด้วย
ค่ะ อืม
อืมสมัยนั้นอาจารย์เก็งกำไร
ก็คือ ใช่ก็คือสมมุติว่าเราได้ข่าวเช่นว่า จะร่วมทุน
ครับ
แปลว่าอะไร ก็ต้อง
สองกิจการรวมกัน
เตรียมทำบัญชีให้มันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าจะร่วมทุนอย่างเงี้ยน่าซื้อ
อืม
อื
อะไรก็เรียกว่าเป็นข่าวดี
ม
อืม
ค่ะ
ถูกไหม
มันต้องมีเทคนิค
มันต้องอะไรประมาณนั้นไอ้เรื่องเทคนิคก็อีกเรื่องนึงนะแต่อันนี้เรื่องหัวข้อก่อน
อืม ค่ะ อืม
ที่มันจะสร้างเม็ดเงินให้เราไง
ค่ะ
อยู่ดีซื้อไปล้านหนึ่งงอกมา4 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็น่าสนใจไหมล่ะมันงอกได้
อืม ก็เป็นแนวทางเลือก5ทางที่อาจารย์เลือกมาให้เอออันเนี้ยนะคะ
อันนี้ก็เป็น คือไม่ใช่เป็นเรื่องมาให้เอาสิ่งที่ผม
อยู่ที่ว่า
มีประสบการณ์
อยู่ที่ว่าท่านใดถนัดแบบไหนนะคะ
และจะทำใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ค่ะ
กดแชร์นะครับให้เป็นประโยชน์ต่อผู้คนที่เขามีเรื่องราวเข้าใจด้วยเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับคำว่าติดตามกดปุ่มให้เปลี่ยนเป็นติดตามแล้วและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วย
และยังมีอีก2ช่องนะครับนั่นก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์กฤษณะให้มากขึ้นนั่นก็จะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net ภายในเว็บก็จะมีโหราศาสตร์โลกทิพย์ธุรกิจแล้วก็อีกหลากหลายเรื่องเลยครับผม
ถ้าอยากพูดคุยกับเรานะคะ สามารถนะคะมากดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะ จะเป็น Line Open Chat นะคะ ก็จะมาพูดคุยกับอาจารย์นะคะ ทุกเรื่องนะคะ ยกเว้นเรื่องดวงค่ะ แล้วก็ฝากอีกช่องหนึ่งค่ะ เป็นช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพนะคะ ก็จะเป็นช่องธรรมะปฏิบัติสอนสมาธิ แล้วก็พาทุกคนนะคะ ไปทำบุญร่วมบุญที่ถ้ำบัวแดงค่ะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ